สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี รองของผมนะครับ ก็คือจะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับผู้ที่อยากเล่นสายคินะครับ ก็คือเมื่อการอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นว่ามีวิจัยเพิ่มความเสียหายของ critical ของคุกกี้ทุกตัวเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็อาจจะอัพไปเลเวลเยอะแล้ว ส่วนผมก็ได้เลเวลเจ็ดนะครับ จะอัพต่อทั้งตังทั้งของก็ไม่พอนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เพิ่มความเสียหาย critical เนี่ยคืออะไรก็คือเวลาติด critical เนี่ยความแรงจะเพิ่มขึ้นอีกจากเดิมนะครับ สมมุติว่าเราตี หนึ่งหมื่น เนี่ย ติดคีธรรมดาแบบว่าเรายังไม่ได้อัพตรงศูนย์วิจัยเนี่ยก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เหมือนเพิ่มความแรงของ critical ไปอีกนะครับ ทำยังไงถึงให้ทีมตีติดคีได้ผมก็เลือกปั้นตัวนี้เลยครับ ก็คือคุกกี้สปาร์กิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ตัวนี้ก่อนนะครับ
이 쪽으로 모 시겠습니 다.
ก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตเลเวลหกสิบนะครับ สองร้อยสี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินาที และก็ยังช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของของเพื่อน สอง ตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดในตอนนั้นนะครับ ก็คือตอนสู้อยู่เนี่ย ใครมีพลังชีวิตต่ำสุด สอง ตัว ก่อนที่คุกกี้สปาร์กิ้งจะใช้ skill เนี่ย ก็จะไปฟื้นฟู สอง ตัวนั้น เดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับ ว่าผมใช้
몇 번 넘 어 지더라도 다 시 일어 나면 그 만이지.
อะไรยังไงบ้าง ตัวแรกนะครับก็เป็นป้าฮอลลี่ของเรานะครับ ท็อปปิ้งก็ประมาณนี้ครับ
어?
ตัวที่สองก็เป็นฉลามนะครับ ฉลามผมใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ลองหาท็อปปิ้งออฟลดความเสียหายเยอะๆไม่ค่อยได้นะครับ
더 이상 가라앉을 수는 없어 요.
นางฟ้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ
특별한 한 잔을 준비해야겠 군요.
อ่าสปาร์กิ้งเมื่อกี้เราก็เห็นแล้ว คือ cool time เนี่ย เจ็ดจุดแปด ถึง เก้า นะครับ ใช้ประมาณนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะฮิวช้าฮิวเร็วเพื่อนที่ทำ damage ในทีมเนี่ย จะออก skill ไม่ทัน คือ loop มันจะไม่ตรง
어릴 적으로 돌아간 기분이 에 요.
ตัวสุดท้ายก็เป็นเพียวนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อสู้กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เจอกับทีมนี้นะครับ ทีมน่าจะเป็นเค้กเวลเวตกับ อะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ตำราสมบัติผมเป็นรองนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้โห เจอทั้งป้าฮอลลี่ทั้งเกฟ
숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 내가 앞서가겠다. 숨어도 소용없어. 바다를 가르며 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 내가 앞서가겠다.
ผมมีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะครับ
숨어도 소용없어요. 내가 앞서가겠다. 바다를 가르며 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
โชคดีครับ
숨어도 소용없어.
คือสังเกตดูนะครับว่าทีมผมจะใช้ skill ทันออฟ critical ที่ Sparking Heal ให้ตลอดเลย คนนกผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดู damage กัน damage ก็ประมาณนี้นะครับ ความเสียหายที่ได้รับ การฟื้นฟู การฟื้นฟูที่ได้รับนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเมื่อสู้กับทีมต่อไปอ่า ทีมนี้บ้าง ของก็เป็นต่อนิดหน่อยนะครับ
이 방패를 알아보겠는가?
เจอกับทีมสตันนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า มีสิทธิ์แตกสูงเลยนะครับ
물러설 수 없어요. 내가 앞서가겠다.
ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์เกมพลิกครับ
물러설 수 없어요. 내가 앞서가겠다. 바다를 가르며 가자. 내가 앞서가겠다. 물러설 수 없어요. 물러설 수 없어요.
damage หลักของตายแล้วน่าจะแตกนะครับทีนี้
물러설 수 없어요. 바다를 가르며 가볼까? 물러설 수 없어요.
ถ้าอย่างนี้ผมชนะครับ เพราะว่าป้าผมครับ skill รับการโจมตีได้ทัน
널 물리친 자를 기억해라!
ก็คือถ้าเลเวลตันแล้วท็อปปิ้งดีกว่านี้เพื่อนๆก็น่าจะแบบโหดกว่านี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูทีมนี้บ้างนะครับ ทีมนี้น่าจะ เป็น อะไรนะมินช็อกโก้ ผมเดานะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นสายเดียวกับผมหรือเปล่าอ่ะถูกต้องนะ
클라이맥스입니다. 물러설 수 없어요.
บัฟคีครับนางฟ้าออกทันนะครับ บัฟคีเสร็จฉลามกระโดดนางฟ้า skill
물러설 수 없어요. 클라이맥스입니다. 물러설 수 없어요. 클라이맥스입니다. 물러설 수 없어요.
โอเคเรียบร้อยนะครับทีมนี้ก็ชนะไป
모두 무사한가요?
เรามาดู damage กันหน่อยนะครับ นี่ครับตัวที่ทำ damage ก็นางฟ้าเจ้าเดิม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมต่อไปกันเลย ทีมนี้ก็น่าจะเป็น ทีมสตันนะครับคือตัวหน้ากล้าหาญ ตัวหลังที่ปีกก็น่าจะเป็นสาวเจ้าป่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสู้ไหวหรือเปล่า
모두 내 뒤로 붙어!
อ๋อไม่ใช่นะครับเป็นทีมแบบ เมตาปัจจุบัน น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับทีมนี้
물러설 수 없어요. 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
พอ loop skill รอบสองเนี่ยตัวสปาร์กิ้งเนี่ยจะ buff ก่อนให้เพื่อนๆได้ buff คีทั้งนั้นเลยนะครับ
물러설 수 없어요. 물러설 수 없어 요.
นี่ครับ buff คี buff คี buff คี
물러설 수 없어요. 물러설 수 없어요.
เรียบร้อยครับ
즐거운 시간이었습니다.
ดู damage กันหน่อย ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีมต่อไปอีกสักทีมหนึ่ง มาครับ เดี๋ยวก็มาดูทีมนี้นะครับ ทีมนี้ตัวตำราผมก็จะเหนือเขาหนึ่งเลเวลนะครับ น่าจะเป็นทีม stun นะครับ ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันอ่าครับ ใช่จริงๆด้วย โอ้โห เขาปลดขนนกผมก่อนเลย
물러설 수 없어요. 숨어도 소용없어. 바다의 힘을 물러설 수 없어요. 바다를 가르며 가자. 물러설 수 없어요. 내가 앞서가겠다. 상쾌하게 가죠. 숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 가자. 바다를 가르며 가볼까? 상쾌하게 가죠. 내가 앞서가겠다. 순 없어.
เรียบร้อยครับ ถ้าของเท่าๆกันผมว่าสู้ได้หมดนะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับทีมที่ผมแนะนำสายคีนะครับสำหรับคนที่ผ้าคลุมเลเวลยังไม่เยอะนะครับ ก็ผมว่าเล่นได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยแบบถ้าเพื่อนๆมีท็อปปิ้งที่ออฟถึงๆ แล้วก็ดาวของตัวละครที่เยอะกว่านี้ แล้วก็อัพศูนย์วิจัยเต็ม จะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าป้องกันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ส่วนมากจะแพ้ทีม stun นะครับ สามทีมรวดเลย ถ้าแบบเป็นทีมแนวๆเดียวกันเนี่ยชนะแน่นอนครับ เดี๋ยวดู ไอ ดี หลักผมนิดนึง โอ้โห ไอ ดี หลักผมตกมานี่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อ ไอ ดี หลักของผมนะครับ คือ Master สองขึ้นไปเนี่ย ระบบจะปิดชื่อ ปิดชื่อปิดพลัง ให้เราแบบว่าไม่ให้รู้ว่าคือใคร ถ้าใครเพื่อนยังไม่เต็มก็สามารถแอดมาได้นะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่เอามาให้เพื่อนๆไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับการเล่นสายคีนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลย เดี๋ยวผมก็ขอฝากเพจ Steam ไว้ด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้ช่วงนี้ก็เริ่ม stream นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ